เอฟเฟกที่ชื่อว่า Ray นะครับ เอฟเฟกตัวนี้ก็ เอามาใส่ก็เป็นแสง พุ่งออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ สวยงามดีเหมือนกัน แต่ว่า ไม่สามารถขยับตำแหน่งตรง ray นี้ได้นะครับตำแหน่ง center เนี่ย ไม่รู้ขยับยังไงเหมือนกัน หาวิธีขยับอยู่ก็ไม่เจอ ใครรู้ว่าขยับได้ไหมนะครับ ขยับได้ยังไงก็บอกผมด้วยก็แล้วกัน แต่ผมหาดูไม่มีนะ ไม่มีตำแหน่ง ให้ขยับได้ แต่ปรับสีได้นะครับ ปรับสีจากนี้นะครับ ปรับสีไปตามความพอใจได้ ปรับสีอิ่มตัวนี้ ก็ได้นะครับ ปรับ quantity นี้ก็ได้นะครับ อันนี้ จะดูเอฟเฟกต์เฉยๆก็ได้นะครับว่ามันเป็นยังไง เอฟเฟกต์เฉยๆเป็นอย่างนี้ ครับ อันนี้ก็ สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ตามความพอใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ